เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมต้าเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมจะมาสอนคอมโบผลมังกรนะครับที่แบบพอโคตรโกงนะอ่ะเป็นหมัดกับหมัดสายฟ้านะครับผมลองเล่นดูนะคือผมเล่นกับหมัดสายฟ้าโกงสุดเท่าที่ผมเล่นมาโอเคก็จะมาสอนคอมโบผลมังกรกับหมัดสายฟ้านะครับแล้วก็ แว่นนะครับใช้เป็นแว่นโนฟานะของแต่งตัดประมาณนี้นะโอเค ดาบนะครับผมจะใช้ดาบซุยๆล็อกนะคือผมลองเล่นอยู่แล้วนะมัน ติดง่ายไงเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูกันนะครับโอเคก็มาสอนกัน2คอมโบนะครับกับมาสายฟ้าอย่างเดียวน้อยผมค่าหัวมากกว่านิดนึง3 ล้านนะน่าจะวันจอดนะโอเคมาเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงข้างหน้าจอนะครับโอเค เริ่มมาที่คอมโบแรกนะครับเป็นคอมโบ แรก ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมโบแรกก็ เป็นคอมโบที่ one shot ได้นะถ้าเล่นกับ buff อันนี้เขา buff น้อยกับผม3ล้านก็เลย one shot ตั้งแต่ซิล Z นะถ้า buff เยอะกว่าก็ตอนเราขึ้นไปบนฟ้า Z แล้วใช่ไหมแล้วก็ยิงอันนี้ต่อลงมานะน่าจะ buff 10ล้านก็น่าจะตายนะเพราะว่าเรามี skill Z นี่ไงถ้าโดนหมดนะถ้าโดนหมดก็น่าจะตายถ้าไม่หมดก็แล้วแต่ buff นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคอมโบที่2กันเลยนะครับไปที่ไปดูคอมโบที่2กันเลยนะครับคล้ายๆกับอันแรกนิดนึง ประมาณนี้เลยนะครับก็จะเปลี่ยนดัดแปลงซิล Z มาใส่ตรงกลางแทนนะครับแล้วก็ค่อยสีแล้วก็บนฟ้าค่อยยิงขึ้นไปนะมันก็คล้ายกับอันแรกแหละแต่ว่า มันจะเปลี่ยน step นิดนึงนะประมาณนี้ที่คอมโบที่ผมมาสอนนะครับแล้วก็จะบอกให้อย่างนะครับคือเราสามารถทำนี้ได้ สมมุติเอาซิล Z ไปเดินทางก็ได้นะเงี้ยซิล Z ซิลซุยแล้วก็ทำนี้ใช้โซแทนนะครับในการ warp ไปใช้ซิลเอกนะมันทำได้2แบบนะครับแต่ว่าเขาที่ผมเล่นดูนะคือถ้าใช้ซูซุยจะดีกว่านะเพราะว่าซูซุยซิล Z นะครับมันมีการล็อกไม่ให้ไปไหนเลยก็เลยเป็นข้อดีนะครับแล้วก็ต่อได้ง่ายเลยโซผมก็จะเอาใช้แบบ เนี้ยเดินทางให้ใกล้แล้วเนี่ย ที่ผมใช้โซนะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการ PVP ก่อนจบคลิปกันเลยโอเคไหม PVP อันนี้ระยะนี้ผมถ้าระยะใกล้ๆนะครับซูซุยจะไม่ถึงนะต้องระยะใกล้ๆหน่อย ปิวอุ้ยโดนได้ไหม ผมนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ระยะไกลนะครับก็แนะนำให้ใช้โซระยะใกล้ก็ให้ใช้ซูซุยนะ แต่เอาจริงแนะนำใช้โซวาไปใกล้แล้วก็สีแล้วก็ซูซุย นี่ผมลองเลยนะโอ้แล้วผลชาโดเลย นี่โดน ผมไม่ถึงเกือบ ดาบคาตาคุริผมไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะ แต่ที่ผมเล่นมานะครับก็คือเข้ามือสุดละ โอ้ หมดเลยปะ สวยกระโดด โอ้หลุดเฉยอะหลุดเฉยกระโดดอีกนิดนึงนะ ผมลองเล่นเอาไปล่าดูนะมันก็ไม่หลุดเอาจริงๆมันก็เก่ง ฝีมือตึงเลย ตาย โอเคเลย คลิปนี้เขาจบไปเพียงแค่นี้ครับมาสอนคอมโบนิดนึงนะครับไม่มีคลิปจะลงเนี่ยแล้วก็1-1โชว์นิดนึงโอเคคลิปนี้มีแค่นี้ชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไม่ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับใครไม่ชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับใครมาใหม่ก็กดติดตามให้ด้วยใครที่อยู่แล้วก็รับชมคลิปต่อไป